สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ งวดประจำวันที่ 21 เดือนกันยายน 2563 นะคะ รอบวันจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร 4 ตัวนะคะ 4 ตัวปักหลักเรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรที่นำมาใช้จะเป็นสูตรนี้เลยนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 บวกด้วย 5 นะคะ สูตรที่ 2 จะเป็นหลักหมื่นบวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 บวกด้วย 9 สูตรที่ 3 หลักพันคูณด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 บวกด้วย 8 นะคะ และสูตรที่ 4 หลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วย 1 คงที่ สถิติย้อนหลังนะคะของสูตรนี้ทั้งหมด 3 งวด 3 งวดนะคะ เริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ 7 เดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมๆกันนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แนะนำให้ทำพร้อมๆกันไปก่อนเนาะจะได้ดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่คำนวณไปแล้วนะคะ ก็ดูจากสูตรที่เราให้เลยนะคะ แล้วก็คำนวณข้ามไปคำนวณงวดของปัจจุบันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วันที่ 7 เดือนกันยานะคะ สูตรที่ 1 นะคะ สูตรแรกหลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นก็คือเลข 3 นะคะ 3 2 6บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยเป็น 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 นะคะ หลัก 10 ก็คือ 8 8 4 32 ใช้ 2 ตัวหลังนะคะ บวกด้วย 5 คงที่ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 นะคะ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 ต่อมาสูตรที่ 2 หลักหมื่นก็คือเลข 3 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 หลักหน่วยเป็น 5 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 3 เท่ากับ 12 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 2 ต่อมาสูตรที่ 3 นะคะ หลักพันก็คือเลข 2 บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยเป็น 0 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 5 2 10 ได้ 0 บวก 8 คงที่ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 0 นะคะ มาดูสูตรที่ 4 หลักหมื่นคูณด้วย 2 3 2 6 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 2 บวกด้วยหลักหน่วย และบวกด้วย 1 คงที่ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 นะคะ 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 5 เท่ากับ 14 วันที่ 7 เดือนกันยานะคะ ผลที่คำนวณออกมาก็คือ 3204 นะคะ วันที่ 10 เดือนกันยายน ผลที่ออกนะคะ ก็คือ 4230 นะคะ 4 ตัวมาครบนะคะ มาต่อกันงวดที่ 2 นะคะ วันที่ 10 เดือนกันยา วันที่ 10 เดือนกันยา สูตรแรกนะคะ สูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นก็คือ 6 6 2 12 ได้ 2 ตัวหลังนะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยเป็น 2 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 ก็คือ 4 3 นะ 4 3 12 ตัวหลังก็คือเลข 2 นะคะ และบวกด้วย 5 คงที่ 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 5 เท่ากับ 13 สูตรที่ 2 หลักหมื่นก็คือเลข 6 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 หลักหน่วยเป็น 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ และบวกด้วย 9 คงที่ 9 บวก 6 เท่ากับ 15 ต่อมาสูตรที่ 3 นะคะ หลักพันก็คือเลข 4 บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยเป็น 2 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 หลักหน่วยเป็น 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ และบวกด้วย 8 คงที่ 4 บวก 2 เป็น 6 นะคะ 6 บวก 8 เท่ากับ 14 ได้ 4 ตัวหลัง สูตรที่ 4 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 6 2 12 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 4 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 0 นะคะ และบวกด้วย 1 คงที่ 2 บวก 4 เป็น 6 บวก 1 เป็น 7 วันที่ 10 เดือนกันยาตัวเลขที่คำนวณออกมานะคะ ก็คือ 3547 ผลที่ออกวันที่ 14 กันยาก็คือ 4537 นะคะ 4 ตัวมาครบนะคะ ต่อมางวดวันที่ 14 งวดที่ 3 นะคะ วันที่ 14 เดือนกันยายน สูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นก็คือ 8 8 2 16 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยเป็น 5 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 3 4 3 12 และบวกด้วย 5 คงที่ 6 บวก 2 เป็น 8 นะคะ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 สูตรที่ 2 นะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 8 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 7 2 14 บวก 9 คงที่ 8 บวก 4 เป็น 12 นะคะ 2 บวก 9 เท่ากับ 11 ได้ 1 ต่อมาสูตรที่ 3 หลักพันก็คือเลข 4 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น 5 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 7 2 14 และบวกด้วย 8 คงที่ 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 8 เป็น 16 นะคะ 6 บวก 5 เท่ากับ 11 ได้ 1 สูตรที่ 4 หลักหมื่นคูณด้วย 2 8 2 16 บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือเลข 4 หลักหน่วยก็คือเลข 7 และบวกด้วย 1 คงที่ 6 บวก 4 เป็น 10 ได้ 0 7 บวก 1 เท่ากับ 8 วันที่ 14 นะคะ 14 กันยายน ตัวเลขที่คำนวณก็คือ 3118 นะคะ วันที่ 17 กันยายน ผลที่ออกก็คือ 1138 3 4 ตัวมาครบเรียบร้อยนะคะ ก็คือมาต่อกันวันที่ 17 นะคะ วันที่ 17 งวดปัจจุบันนะคะ สูตรที่ 1 หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นเป็น 2 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยเป็น 1 คูณ 2 ได้ 2 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 3 4 3 12 ได้ 2 นะคะ และบวกด้วย 5 คงที่ 4 6 8 นะคะ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 สูตรที่ 2 หลักหมื่นก็คือเลข 2 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 8 2 16 บวก 9 คงที่ 6 บวก 2 เป็น 8 นะคะ 8 บวก 9 เท่ากับ 17 สูตรที่ 3 หลักพันก็คือเลข 1 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น 1 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 8 2 16 และบวกด้วย 8 คงที่ 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 นะคะ 8 บวก 8 เท่ากับ 16 ต่อมาสูตรที่ 4 หลักหมื่นคูณด้วย 2 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 1 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 8 นะคะ และบวกด้วย 1 คงที่ 4 5 6 นะคะ 6 บวก 8 เท่ากับ 14 สำหรับวันที่ 17 นะคะ คำนวณผลของวันที่ 21 งวดนี้ของเราจะได้เป็น 3 7 6 4 นะคะ ปักหลักเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจะสลับก็ได้นะ ตามใจชอบนะคะ เพราะว่าอันนี้คือแอดมินปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวและ 2 ตัวของสูตรนี้ก็จะเป็น 3 7 6 3 7 4 นะคะ 3 6 4 แล้วก็ 7 6 4 2 ตัว 3 7 3 6 3 4 7 6 7 4 และ 6 4 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ